ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up อย่าแค่สองซองเลยวะน้องคิมโคตรเอาเลยวะไอ้เฮียอย่าแค่ชี้เอซ่าปลอม จัดไปครับชีเอซ่าปลอม จัดไปครับ แม่ชีเอซ่าปลอมเฮ้ย ได้มุลเลอร์ครับ และ และ เอ้ย ได้แอชลีย์คน ศพที่สองว่าไงครับ ที เอ็น เค จัดไปครับ ที เอ็น เค จัดไป เอ้ยเฮียได้เดลครับ เรทดีครับ เรทดีเฮีย และ เรทดีครับ และ เอ้ยเฮียได้สตอยขอบไอ้เฮียเรทดีครับ เรทดีเฮีย โหเรทดีคู่เลยว่ะเฮีย เยสได้ชาวตั้นเรทดีครับ เรทดีเฮียแล้วก็ได้ปีโล่แล้วก็ได้คูมันเฮ้ยเรทดีสามตัวเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเรทดีสามตัวเลยครับไอ้เหี้ยเรทดีครับเรทดีเฮียขอบคุณครับ เอนุชา เอนุชาเออสามสาม เลดระยำครับไอ้เหี้ยเลดระยำครับ เออ เลด พอดีคำแล้วกันผมว่าพอดีคำครับ อีกซองครับจัดไปเมอร์เทนอีกซอง จัดไปเมอร์เทนอีกซอง เอ้ยเฮียได้ปีติครับปีติเออ น้องปราม มีอยู่จริงไปแล้วครับมีอยู่จริงเอ้ยยังยังยัง น้องปาล์มเออ หน่อยเว้ย เมื่อกี้มาเอาหน่อยเว้ย มาว่ะ เฮ้ยสตอยขอบซ้ำ ไม่เป็นไรครับแพ็คต่อไปได้กุลลิดโดอ้วนครับ แพ็คนี้ได้กุลลิดโดอ้วนครับ กุลลิดโดอ้วนครับ เอ้ยมีอยู่จริง มีอยู่จริง มีอยู่จริงครับ มีเฮียไม่ถึงมีอยู่จริงว่ะเฮียได้แค่เรทดีครับ เรทดีเรทดีเฮียหกแสนครับแต่เรทดีอยู่เรทดีอยู่เฮียนึกว่าล้านหนึ่งเฮีย นึกว่าได้มีเว้ย ขอมีอยู่จริงหน่อยเว้ย ไอ้เฮียสเนติกับปิติครับอยู่ที่มึงอยากจะติไหนครับเอาสุดท้ายมึงเลือกความปิติครับ อีกซองหนึ่งครับบักนายเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยบรส เออ มีอยู่จริง มีอยู่จริง ไอ้ มี อยู่จริง ไอ้ มีอยู่จริงครับไอ้มีอยู่จริงโอเคมีอยู่จริง สองล้าน มีอยู่จริงหน่อยเว้ย มีไหม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยครับ ครับเออ ไปครับน้องจุดจุดจุด เนี่ยของใครอ่ะ อันนี้อันนี้ของใครครับ มาน้องจุดจุดจุด โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยสตอยขอบไม่แตกนะแต่ซ้ำครับเออ ผมครับผมขอบคุณครับเออ อ่าชุติพงษ์มาครับ เอาเฮียเปิดเลยครับชุติพงษ์ โอ้โหเฮียเรทดีครับเรทดีเฮียเรทดีที่มีสีเรทดีครับ อีกซองหนึ่งครับชุติพงษ์ จัดไปเอาหน่อยเว้ย ไอ้เฮียเปียโลซ้ำแต่ตอเลสก็พอดีคำครับตอเลสพอดีคำครับไอ้เฮีย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพอดีคำครับพอดีคำเอ้ยไม่แย่นะ คู่นี้ไม่แย่ครับไม่แย่ครับ ขอให้โชคดีครับโฮริซานิจัดไป เอามาทำเฮียอะไร level up เออ เฮีย ขอบคุณครับ สองซองว่ะคูโซจัดไปครับ เอาหน่อยเว้ยความสองซองนี้เอาหน่อยเว้ย คูโซ ไอ้เฮียได้เน็ตเวทยิงแรงครับเน็ตเวทยิงแรง อีกสัก เอาหน่อยเว้ย จัดไป ไอ้เฮียเอ้ยได้เทเซกีเทเซโก ขอบคุณครับขอบคุณครับ เทจัดไปครับน้ำเมือกคำหลังสองซอง เอาหน่อยเว้ยน้ำเมือกคำหลัง เอ้ยได้สตอยขอบครับเรทดีอยู่ไม่ดีมากแต่ก็เรทดีอยู่ครับ แล้วแต่นะเลือกตัวไหนตอยขอบดีกว่าเรทเดียวเองเก้าหกเก้าเจ็ดครับเอาตอยขอบดีกว่า อีกซองครับ จัดไปครับอีกซองจัดไป มาวะ เอ้าไอ้เหี้ยแต่เดลิทก็ยังโอเคครับ อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยขอบคุณครับ เดลิทก็ยังดีเหี้ยหรือจะเอาหมูน้อยล่ะไอ้สัตว์น้องกรุงทนคอมเพล็กจัดไปครับ เอ้ยได้บัลลักพอดีคลำครับพอดีคลำไอ้เหี้ย มาว่าน้องหลังทูบคือรูปมึง เอ้ยสตอยขอบครับเรทดีครับเรทดี ขอบคุณครับเรทดีครับ ขอบคุณครับ มาครับอัพจัดไป มาวะ เอ้ยได้ปีโร่ครับจอมวางบอลเรทดีครับเรทดี อีกซองครับจัดไป เรทดีอยู่ปีโร่สองแสนครับ จัดไป อีกซอง เออ ครับก็ยังดีที่ได้ปีโร่ครับ น้องสายฟ้าครับ เออปิติบาเรซีเออกรุงทนคอมเป็ดดิบาร่าครับ เยสได้อองเก้เพื่อนอองรี ขอบคุณครับ อองเก้เพื่อนอองรี ขอบคุณครับจัดไปครับ เดี๋ยวเทกดตรงตัว อาร์ ครับเยสสามสาม จัดไปครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ comeback จัดไป เกือบหลับ เออปีโลสามต้องเอาบัลลักยิงแรงขอบคุณครับจัดไปครับจัดไป เมฟแอลเอ้ย ไอ้เหี้ยจอห์นเบสตัวเท่าไหร่วะกูลืม เก้าแสนเก้าแสนเรทดีมากครับเรทดีมากจอห์นเบสไอ้เหี้ยเรทดีมากไอ้เหี้ยขอบคุณครับ ตอเลสเออ โชว์อังเคอร์สองซองจัดไป โชว์อังเคอร์ครับ มาวะ เอ้ยซิโก้เฮียมีอยู่จริง เอ้ย rate ดีซิโก้ rate ดีซิโก้ rate ดี จัดไปครับอีกตัวหนึ่งครับจัดไป จริงแพ็คมันก็ไม่ได้แย่มากเลยถ้าถามผมอะ เอ้ยลิเบอรี่ ที่หัวแพ็คมันก็ไม่ได้แย่มากนะเว้ยไอ้เหี้ยมีก็ทำทำไปหนุกๆไอ้เหี้ยหัวโอเคอยู่นะแพ็คอะไอ้เหี้ยขอบคุณครับ เอาหน่อยเว้ยใส่ฟ้า return ครับ เออแย่แล้วไอ้เหี้ย ได้เน้นเบ็ดยิงแรงขอบคุณครับไอ้เหี้ยเริ่มแย่แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขอบคุณครับ เดลเปียโรครับเรทดีครับเรทดี มาหนึ่งเรทดีแล้วครับ เดลเปียโรเรทดีครับ เรทดี อีกซองครับ จัดไปครับสไตรเกอร์เซนวิล คูมันไม่แย่นะคูมันพอดีคำครับสองแสนกว่าคูมันพอดีคำครับพอดีคำ พอได้อยู่นะคูมันพอดีคำครับพอได้ครับพอได้ คูมันพอดีคำครับผมครับ เอาหน่อยเว้ยจานหญิงเข้าเกมแพ็คเดี๋ยวเคสสองซองว่ะจานหญิงเอาหน่อยครับ เข้าเกมแพ็คไอ้เหี้ย มาว่ะ เออ ไอ้เหี้ย อีกซองครับ จัดไป เออ น้ำเมือกทำผิดจัดไป นี่ครับได้ซูเคอร์ครับเป็นการให้อภัยจากผมเองครับน้ำเมือกขอบคุณครับได้ซูเคอร์ครับปาล์มแก้มือ ขอมีอยู่จริงหน่อยเว้ย ขอมีอยู่จริงหน่อย เออเทเซเก้มีอยู่จริงครับไอ้เหี้ยเขา จัดไปครับซิกาเซกาสึกจัดไปครับ ซิกาเซกาสึก เออเรดระยำครับเออ มาครับ P จุดจุดจุด จัดไปครับ P จุดจุดจุดมา เดี๋ยวผมส่งท้ายด้วยซองสองซองนี้จาก P จุดจุดจุดเลยแล้วกันครับ เอาหน่อยเว้ย เอ้ยเรทดีครับเรทดีเดลเปียโรเรทดีครับ อีกซองหนึ่งครับ พอดีคำครับพอดีคำครับไอ้เหี้ย เปิดแพ็คนี้ครับจัดไปครับจัดไป โอตะ เฮ้ยปีโลก็โอเคนะพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า